สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็ยังอยู่กับเรื่องราวดราม่าเกี่ยวกับว่าคนไทยคนลาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรื่องราวเนี้ยนะครับ มันก็ร้อนแรงมาตลอดเลยนะ แล้วผมก็อ่านหลาย ๆ ช่องอะนะครับ หลายๆเอ่อยูทูบเบอร์นะครับของคนลาวก็แล้วแต่ตอนเนี้ยมันมันแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะมันเริ่มมันเริ่มลามไปทั่วคนที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับดราม่าเขาก็เริ่มแบบว่าเดือดร้อนแล้ว อย่างเช่นยูทูบเบอร์ลาวนะครับ หลาย ๆ คนเนี่ยเนาะก็เริ่มแบบว่า คนไทยประมาณว่าคนไทยไม่ได้ไปติดเลิกไม่ติดตามยูทูบเบอร์ลาวนะครับ ผมก็พอไปอ่านแล้วผมก็รู้สึกไม่สบายใจนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นคนไทยอ่ะผมก็เอาตรงๆนะผมคือผมก็อยากทำเกี่ยวกับ YouTube YouTube อ่ะนะครับผมก็อยากเป็นนะยูทูบเบอร์แต่ผมไปอ่านแล้วผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงอ่ะพอผมเห็นอย่างเงี้ยผมก็ลองลองอยากจะทำนำเสนอมุมมองของผมของคนไทยอ่ะคนหนึ่งอ่ะที่มีต่อยูทูบเบอร์คนลาวอะไรเงี้ยที่เขากำลังโดนกระแสดราม่าอยู่อะไรเงี้ยที่เขากำลังโดนแบบว่าโดนเข้าใจผิดอ่ะคือ บางคนน่ะอาจจะส่วนน้อยแหละครับผมว่าน่าจะเป็นส่วนน้อยแหละคือเขาไม่ได้คนไทยไม่ได้แยกไม่บางส่วนน้อยที่ไม่ได้แยกแยะนะครับผมแล้วก็ไปแบบว่าเลิกติดตามคนลาวทั้งๆที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยอะไรเงี้ยเขาก็ทำคอนเทนต์ของเขาปกติเขาไม่ได้ต้องการที่จะแบบว่าดูหมิ่นคนไทยเลยนะครับผมไม่ได้ต้องการจะเข้าข้างประธานมวยลาวด้วยซ้ำนะครับแถมยังมีการแบบว่าออกมาไหว้ออกมายกมือขอโทษอะไรเงี้ยยกมือไหว้ขอโทษคนไทยเงี้ยเนาะที่แบบว่าคำพูดของประธานลาวทำให้ทำให้คนไทยอ่ะไม่พอใจอะไรเงี้ยผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรอ่ะนะครับแต่เขาต้องมาเดือดร้อนแล้วผมอยากให้คนไทยอ่ะช่วยกันแยกแยะตรงนี้นิดนึงนะครับเนาะแยกแยะให้แยกแยะให้มันชัดเจนหน่อยว่ามันไม่ใช่คนทั้งหมดนะคนที่เขาไม่เกี่ยวข้องอ่ะนะครับเขาทำยูทูบเบอร์หรือเขาทำงานเกี่ยวกับเนาะโซเชียลอะไรเงี้ยเขาก็ต้องการกำลังใจที่ดีซึ่งเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะแล้วเราเป็นคนไทยเราอยู่ดีๆเราไปเราไปพานเหมือนเราเราลักษณะว่าเหมารวมอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ดีเลยอ่ะมันจะทำให้ภาพพจน์ของคนไทยภาพพจน์ของคนไทยเราเนี่ยมันดูแย่ด้วยนะครับมันดูกลายเป็นว่าเราอ่ะกลายเป็นคนที่แบบไม่รู้จักแยกแยะนะครับว่าอันไหนผิดอันไหนถูกเรามัดรวมหมดเลยบางทีแบบว่าเราแค่เห็นว่าเขาเป็นคนลาวอะไรเงี้ยเราก็ไม่ถูกใจแล้วเนาะจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับเราต้องแยกแยะเป็นคนๆไปเลยนะถ้าเป็นไปได้แยกแยะเป็นคนๆไปเลยนะผมเห็นยูทูบเบอร์ลาวเขาไม่ได้ทำแบบไม่ได้ทำอะไรไม่ดีเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้รู้เรื่องเลยเขากลับต้องมาเขาก็ต้องมาขอโทษทั้งๆที่เขาก็ขอโทษแล้วด้วยแต่มันก็ยังไม่จบอยู่ดีนะครับผมอยากให้คนไทยเนี่ยอย่าทำแบบนี้เลยนะครับคนไทยอ่ะนิสัยดีๆเรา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 ควรจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะโอบอ้อมอารีเราไม่ได้เราไม่ควรทำตัวว่าแบบว่าเออเราเหนือกว่านะเราไปข่มเหงเขาอ่ะนะครับเราไปข่มเหงเขาเราไปข่มเหงคนลาวหรือว่าไปบีบบังคับเขาให้เขาแบบว่าต้องมาเอาใจเราอ่ะนะครับผมว่าแบบนั้นมันมันมันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยอ่ะถ้าเขาจะชอบเราผมคิดว่าเราควรเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้เขาชอบเราดีกว่าเรามีอะไรเราเป็นพี่น้องกันเราแบ่งปันกันเราดูแลซึ่งกันและกันแบบเนี้ยมันดีกว่านะครับถ้าถ้าวางได้ก็วางเถอะมันแยกแยะกันได้มันไม่ใช่ทุกคนที่เขาออกมาต่อว่าคนไทยอ่ะผมว่ามันเป็นส่วนน้อยแล้วผมก็อยากให้พี่น้องชาวลาวเข้าใจด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วคนไทยอาจจะเป็นแค่บางคนนะผมอยากให้กำลังใจพี่น้องชาวลาวที่เป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะครับผมอยากให้กำลังใจเนอะผมก็พยายามไปติดตามทุกคนเลยผมดูแล้วผมก็ติดตามนะครับเกือบทุกช่องเลยที่ผมไปดูที่แบบเขาต้องการกำลังใจที่เขาต้องเจอกับดราม่าที่แบบต้องมีคอมเมนต์จากคนไทยที่มันดูแล้วแบบมันไม่น่ารักเลยอ่ะนะครับมันไม่น่ารักเลยอ่ะผมอยากเป็นกำลังใจให้เหมือนกันนะครับผมก็ในทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนต้องการกำลังใจอ่ะเนาะผมยังต้องการกำลังใจเลยคนอื่นก็ต้องการกำลังใจทุกคนต้องการกำลังใจเราให้กำลังใจกันดีกว่านะครับผมก็ยังบอกผมก็ยังคงยืนยันเสมอว่าคนลาวสำหรับผมแล้วเป็นเหมือนพี่น้องนะครับผมแยกแยะได้นะผมก็อยากให้ทุกคนแยกแยะพอผมเห็นคนลาวที่เขาแบบว่าช่องยูทูบเบอร์ต่างๆต้องแบบออกมาขอโทษมายกมือไหว้ทั้งๆที่เขาไม่ได้ผิดอะไรเลยผมรู้สึกในใจของผมมันรู้สึกแบบไม่สบายใจเลยที่เห็นที่เห็นแบบเนี้ยนะครับมันไม่สบายใจเลยซึ่งเขาไม่ได้รู้เรื่องอะนะครับซึ่งเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็เลยแบบว่าเอออยากขอร้องคนไทยว่าอย่าทำแบบนั้นเลยเราแยกแยะดีกว่านะครับผมก็เน้นย้ำเสมอเนาะเราเราไม่ได้แบบว่าไปเห็นเขามาทำงานประเทศเราอะไรเงี้ยเนาะเขามาหากินในประเทศเราเราจะไปดูหมิ่นเขาเอ้ยกลับไล่เขากลับประเทศเลยกลับไปเลยเราไม่สนับสนุนพวกคุณหรอกพวกคุณมาว่าเราอย่าทำแบบนั้นเลยผมอยากให้แยกแยะนะครับเพราะว่าเขามาทำงานผมพูดอย่างนี้นะเขามาทำงานในประเทศเรานะครับเนาะเขาเอาแรงมาแลกเงินนะครับเขาเอาแรงมาแลกเงินเขาไม่ได้มาขอเราฟรีๆอ่ะนะเขาใช้แรงนะครับเขาทำงานให้เรานะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราเราต้องให้แบบให้กำลังใจเขาด้วยไม่ใช่ว่าโอ้คุณมาทำงานในประเทศเรามาหากินในประเทศเราเราจะข่มเหงคุณแบบนั้นน่ะมันดูไม่น่ารักอ่ะนะครับผมว่ามันไม่มันไม่ใช่นิสัยคนไทยที่น่ารักเลยผมว่าคนไทยส่วนใหญ่เราเข้าใจนะครับผมเดี๋ยวเขามาทำงานอ่ะนะครับผมเขาเอาแรงมาแลกเงินนะเขาไม่ได้ขอเงินเราฟรีซึ่งเราจะไปดูถูกหรือเราไปดูหมิ่นเขาได้อ่ะนะครับผมผมอยากให้แบบให้กำลังใจกันดีกว่าให้กำลังใจกันนะครับผมแล้วอยากฝากเอ่อพี่น้องชาวลาวแบบว่าขอร้องให้คนไทยไปเที่ยวลาวหรืออะไรเงี้ยนะครับผมอยากให้คนไทยที่มีกำลังอะไรเงี้ยก็ไปเที่ยวลาวเหมือนเดิมเถอะนะครับไปเที่ยวลาวเหมือนเดิมนะครับอย่าทำแบบว่าโอ้สมมุติว่ามันมีหลายช่องทางที่บางคนนะไปคอมเมนต์แล้วแบบว่าเออคนลาวมาทำงานในประเทศไทยอย่างเงี้ยเป็นเป็นหัวหน้าหรือเป็นอะไรเงี้ยแล้วจะแบบพาสปอร์ตจะไม่พาไปทำให้จะแบบ จะเหมือนจะกลั่นแกล้งเขาอะอย่าทำเลยนะครับอย่าทำเลยนะครับผมไม่อยากใช้คำว่าเราเห็นใจดีกว่านะครับเราเห็นใจเขาดีกว่าเขามาทำงานนะครับเขาก็อยากได้เงินไปไปช่วยที่บ้านเขาไปเลี้ยงดูครอบครัวเขาเหมือนเราอ่ะเราทำงานอยู่ในประเทศเราอ่ะนะครับเราเราเราอยู่ใกล้ครอบครัวเราอยู่ใกล้ลูกเราอ่ะ นะครับอยู่ใกล้ครอบครัวอยู่ใกล้ลูกอยู่ใกล้เมียเราสบายอ่ะนะครับเราทำงานเราได้เงินเราสบายจะตายเขามาอยากให้เห็นใจเขาหน่อยว่าเออเขามา จากต่างบ้านอ่ะต่างเมืองของเขาอ่ะเขาข้ามประเทศมาเพื่อมาทำงานแล้วเอาเงินกลับไปให้ลูกเขาแล้วเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับ คำพูดที่มันไม่ดีของคนบางคนที่เขามาพูดว่าคนไทยเลยอะไรเงี้ยเขาไม่ได้รู้เรื่องด้วยเขายังคงต้องการทำงานอยู่เงี้ยอย่าว่าแต่คนลาวเลยคนกัมพูชาบางคนก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการที่แบบว่า คนในกัมพูชาเขาออกมาเคลมหรือออกมาอะไรเรื่องต่างผมไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงยังไงใครเคลมใครแต่คนกัมพูชาบางคนเขาก็เดือดร้อนนะครับเขาก็อยากให้ดราม่าเนี้ยมันจบนะเขาไม่ได้แบบว่าบางคนเขาไม่ได้แบบว่าโอ้โหแบบมาด่ามาว่าคนไทยอะไรขนาดนั้นผมอยากให้คนไทยนะครับ แสดงความมีน้ำใจดีกว่าอย่าไปกลั่นแกล้งเขาเลยอะไรมองผ่านได้ก็มองผ่านกันดีกว่ามองผ่านไปเถอะครับนะมองผ่านไปเถอะนะครับเป็นกำลังใจให้กันและผมก็เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ลาวทุกคนคนลาวทุกคนด้วยนะครับผมอยากให้ดราม่าเกี่ยวกับเรื่องคนลาวหรือเรื่องมวยหรือเรื่องเขมรกัมพูชาอะไรเงี้ยผมอยากให้มันจบๆไปได้แล้วนะครับผมอยากให้มันจบๆไปได้แล้วผมไม่อยากให้มันแบบว่าเป็นดราม่าระหว่างประเทศเลยเราเจอหน้ากันทั้งๆที่เราก็ไม่รู้จักกันด้วยเรากลับต้องมาแบบไม่สบายใจต้องมาเกลียดกันต้องมาไม่ชอบกันทั้งๆที่เราไม่รู้เลยว่าเขาคิดอะไรอยู่อ่ะบางคนเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องไงเราแค่เจอเราแค่บอกเฮ้ยนี่คนไทยนะไม่ชอบเราเป็นคนลาวเราไม่ชอบคนไทยแล้วไม่เอาแล้วนะครับหรือว่าคนไทยเจอคนลาวโอ้โหคนนี้คนลาวเนี่ยแต่ว่าเราเราไม่ชอบแล้วผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเลยนะครับผมอยากให้แบบเจอกันแล้วก็ยิ้มให้กันเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมนะครับผมเนาะผมว่ามารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เวลาคนไทยไปเที่ยวประเทศลาวก็อยากให้คนลาวเนี่ยนะครับเนาะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนไทยด้วยนะครับแล้วก็คนที่มาประเทศลาวถ้าผมเจอนะเอ้ยคนที่มาประเทศไทยคนลาวที่มาประเทศไทยเนี่ย ถ้าผมเจอหรือผมได้พูดคุยนะครับผมผมแนะนำอะไรได้ผมก็จะแนะนำนะครับนะผมจะพยายามเป็นพี่น้องนะครับเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนที่ดีกับคนลาวเสมอนะครับเนาะคลิปนี้ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันก็ขอให้ดราม่าเรื่องนี้มันจบโดยไวนะครับแล้วก็อยากให้คนไทยทุกคนเนี่ยนะครับ เห็นเห็นคนลาวเป็นเหมือนพี่น้องกันเหมือนเดิมนะครับผมอย่าดราม่าใส่กันเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้ามันจะมีประโยชน์เนาะก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วผมก็เป็นกำลังใจคืนให้ทุกคนด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณมากๆเลย